กราบสวัสดี FC น้องจินดาจ๋อมตองทุกๆ ท่านนะเจ้า วันนี้ปามาแอ่วตี้ม่อนกุเวรนะเจ้า ตี้ไหนก็แม่ออนกะ แม่ออนนะเจ้า สันก๋ำแปง เจียงใหม่นี่นะเด้อ ก็เดี๋ยวจะปาไปผ่อบรรยากาศนะเจ้า ว่าตังในนี่มีอะหยังพ่อง เปิ้นหื้อกราบพระอะหยังก็ ท้าวเวสสุวรรณนะเจ้า พิธีกรรม พิธีก๋านมันเป๋นจะใดพ่อง ก็เดี๋ยวจะปามาแอ่วนะเจ้า เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศหื้อผ่อเนาะ
อันนี้ก็เป๋นตังหน้าเลยนะเจ้า คนหลายขนาดนะเจ้า ม่อนกุเวรนี่ คนหลายทึดๆ โด อันนี้บดดี บ่แดดนะเจ้า แอ่วก่ำลังม่วน
หายเหรอ
เข้ามาเลย เฮาก็ เปิ้นก็หื้อมาหดน้ำหินนี่ลอ เนี่ย ถูกฮู้บ่ถูกฮู้ ไปเอาสตางค์ใส่นี่นะเจ้า แล้วก็หดน้ำหินนี่ลอ เอาเหลียวไปผ่อ เฮ้ย ไอ้นั่นมาหดลางปู๊นน่ะ <laughs> ของเฮายังมาหดบ่าหินเนี่ยไปเลย <laughs> เนี่ยอย่างบ่เหมือนเปิ้นน่ะนะ เออ เอาเต๊อะ เอา มันก็หดหินเหมือนกั๋นนั่นน่ะนะเจ้า หดไปเลยห้ารอบเนาะ
กี่ครั้งแล้วอะ
หดแล้วนะ เอามาล้าง สุมาเต๊อะ ขวา ล้างมือซ้าย ล้างมือขวา <laughs> เนาะ นะเจ้า แล้วก็ โอ้โห เดี๋ยว ไหว้ ไหว้ ไหว้
ตบมือ
ตบมือ ตบมือค่ะ ไอ้หลอ ไอ้ตุ้ยว่า
ก็
เออ ตบมือ ตบมือ <laughs> ก็ประมาณนี้นะเจ้า อ่ะ เข้ามาก็จะมีตี้ เปิ้นฮ้องว่าอะ ชุดไหว้ขอพรเนาะ นะเจ้า แล้วก็นี่มาเทน้ำมัน มาจุดธูป มาเติมน้ำมันตะเกียง อะหยังประมาณนี้นะเจ้า สวนกั๋นบุบะวุ่นวายสองคน เพื่อนรักตุ้ยหนุย <laughs> นะเจ้า ไปงมๆ ซ้ำๆ โอ้ หลายอย่างเด้อตี้เปิ้นหื้อเยียะนี่นะ นะเจ้า อันนี้ก็เป๋นก๋านเปิ้นฮ้องว่าใด เปิ้นว่าปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายตั้งแต่หัวจรดเท้า อี้ลอ 13 ครั้งอี้เนาะ เฮาสุมาเต๊อะ เฮาก็บ่ใจ้คนเจ๊กคนจีนเนาะ เยียะถูกคู่บ่ถูกคู่ ปัด เออ ปัดก็ปัดไป เยียะไปเลยแล้วเนาะ <laughs> ก่ำลังมาถูกลวงถูกลายไปกะ ประมาณนี้แหละเจ้า เอา ปัดเข้าไป อ่ะ ครบละโค่ยแล้วบ่ 13 รอบ อ้าว เฮาก็เอาใบสีแดงนี่มาวางไว้นี่นะเจ้า เรียบร้อย นี่เข้ามาแล้วนะเจ้า ท้าวเวสสุวรรณตี้ตังในนี่เปิ้นหื้อปิดทอง หื้อขอพรเด้อ มีสององค์นะเจ้า มีองค์สีแดงนี้ แล้วก็องค์สีเขียว แล้วก็นี่มาจุดเตียน เตียนสีอี้ลอนะเจ้า จุดเตียนสีไปก็จะมีมุมตี้จะหื้อเฮาจุด นี่นะ สีเหลืองกับสีแดงเนาะ แล้วก็อัน เฮ้ย ยังบ่ติดอ่ะ เอ้า ใจ๋เย็น <laughs> ใจ๋เย็นนะเจ้า ไอ้เนาะ ผ่อเนาะ เตียนตี้เปิ้นยองเฮามันเป๋นเลขอะสัง <laughs> ไปเก่งกับคนเดียวเด้อ น้องจินดา เปิ้นหื้อธูปมาเหมือนกั๋นนะเจ้า เปิ้นหื้อจุดก่อนเข้าไป แต่ว่าบ่ได้จุดสักกำว่ามันจะเป๋นเลขอะหยัง ก็เดี๋ยวอันจะไปจุดตี้บ้านแล้วจะมาบอกมะลุน นี่เป๋นเลขตี้เปิ้นหื้อไปติดตี้ อะหยังก็โฮงศพ ต่อไปเฮาก็จะติดทอง นะเจ้า อันนี้เป๋นองค์น้อยๆ ตี้มีตังข้างนี่เนาะ มาปิดทองนะเจ้า ท้าวเวสสุวรรณเหมือนกั๋น แต่ปางอะหยังนี่จะใดนี่ น้องจินดาบ่สันทัดเด้อ บ่แน่ใจ๋นะเจ้า เปิ้นก็หื้อเยียะไปต๋ามขั้นตอนนี้ ปิดทอง ปิดตี้กระบองนี่กา ปิดตี้เขี้ยวเปิ้นนะเจ้า ก็นี่ละ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะเจ้า สวยงามต๋ามท้องเรื่องเนาะ วันนี้มาตี้ม่อนกุเวร แม่ออนเนาะ อำเภอสันก๋ำแปง เอ๊ะ แม่นปะ อำเภอแม่ออนว่าอำเภอสันก๋ำแปง อำเภอแม่ออนเนาะ อู้ไปเลยแต่ <laughs> นะเจ้า ขอเปื้อนถ่ายหื้อ ก็จะประมาณนี้แหละเด้อ งามเนาะ งามงาม เปิ้นแป๋งงามนะเจ้า คนหลาย คนหลายขนาดตะวาไปนะเจ้า พอดีมันบดพอดี มันบ่ได้ฮ้อนอะหยังเต้าใดกะ คนนักพอสมควรนะเจ้า อ่ะ เสร็จจากตังในนี่แล้วกะ ก็มาตังนอก เปิ้นหื้อเอาผ้าแดงนี่มามัดมาผูกนะเจ้า องค์ท้าวเวสสุวรรณตี้อยู่ตังหน้านี่แหมสององค์นะเจ้า เฮาก็มัดไปเลย สุมาเต๊อะ ข้อแข้งเนาะ เก๊าขานี่เนาะ <laughs> องค์ละข้างนะเจ้า เนาะ แค้นๆ มั่นๆ หื้อมันมั่นคง <laughs> นะเจ้า ก็จะประมาณนี้ละ ก็จะมีสององค์นี่นะเจ้า เอามัดมัด แฮ้วหื้อมันตึงๆ ดีนะ ผ้ามันยาว เออ แต่เก๊าขาแต่ก็บ่ตึง <laughs> สุมาเต๊อะ ได้ก็ข้อแข้ง <laughs> มันบ่ตึงนะเจ้า ดู คนหลายบ่หลายก็ผ่อเอาผ้าแดงนี่เต๊อะ บ่ฮู้ว่าเปิ้นเอาออกตึงวันก่อเด้ออันนี้นะ แต่ละวันก่อนะเจ้า น่าจะแต่ละวัน เพราะว่าคนนักขนาดตี้ไปตะวานะ บรรยากาศก็ดี เปิ้นอันจัดสวนจัดอะหยังแบบร่มรื่นนะเจ้า ดู ผ่อดู งามบ่งามอะ อันนี้เพ่ อันนี้ตังในเพ่ อันแถวบ้าน เปิ้นฮ้องว่าก่อ ร้านกาแฟ ร้านกาแฟนะเจ้า ร่มรื่น กะบรรยากาศก็จะประมาณนี้ล่ะ มีดอกไม้ ต้นไม้ เนี่ย เฮือนกุฏิ เปิ้นก็แป๋งแบบบ่าเก่านะเจ้า อันนี้กกข้าวหมูเนี่ย มาดู พอขี้ไข่คู่นี่ลูก หรือว่ามอสนะเจ้า <laughs> ตี้เฮาจ้างไปถ่ายกั๋นน่ะ งามเนาะ มาดู อันนี้ต๋ามธรรมชาติแต๊ๆ แหละนะเจ้า ตี้มาขึ้นนี่น่ะ ความเย็นเนาะ ความชุ่ม ความชื้นเนาะ นี่ นี่ บ้านเฮามีสามแก่นพ่องเปิ้นดู กี่แก่น นับเอาเต๊อะเด้อ อย่างเขียว อย่างงาม โอ้โห ใก้ๆ นะเจ้า เหมาะขนาด ดู อันนี้ก็บ่าหินบ่าผาตี้อยู่ต๋ามข้างนั้นนะ นะเจ้า เนี่ย บรรยากาศก็ร่มรื่น นี่ม่อนกุเวร นี่เปิ้นก็เป๋นมุมถ่ายรูปมุมนึ่งนะเจ้า ประมาณนี้แหละเด้อ
วันนี้น้องจินดานะเจ้า ปามาแอ่วม่อนกุเวรเนาะ บรรยากาศตี้หันก็จะประมาณนี้นะเจ้า ตี้ปามาแอ่ววันนี้นะเจ้า จะใดกะฝากเป๋นก๋ำลังใจ๋ กดไลก์กดแชร์หื้อน้องแอมตวยเน่อนะเจ้า สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกคนทุกท่าน สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย
หวยออกหยัง หวยออกหยัง
บ่ฮู้ <laughs> เดี๋ยวเอามือผ่อนะเจ้า อย่าในใจ๋ก็ได้ละเปื้อน มีละกะ หัวเข่าหัวเข่าบ่เจ็บละกะ ปอดเอ็นแล้วเนี่ยนะ
สอง สาม โชคดีออกไป โชคดีเข้ามานะคะ สาธุ สาธุ ลวกปาก
อะหยังติดหน้าผากหัวทอง
ลวกปาก
ยังบ่เป้า
โอ้ย น้ำตาไหล ลวกปาก โอ้ย น้ำตาไหล นั่งถ่ายตรงเนี้ย นั่งตรงเนี้ย ไปยืนอยู่ตรงเนี้ย ยืนอยู่ตรงเนี้ย นั่งอยู่ตรงเนี้ย โอ้ย แม่ สวยอ่ะ ธรรมชาตินะเนี่ย